เตะทำไมอะ
ก็เวลาคลิกไงคลิกกลับเข้ามามันจะ
อืม เรามาดูกล่องสุ่มกันนะครับ ว่าจะสุ่มได้อะไร
เอ เค สี่เจ็ด
หวายมาแต่ปืนเหรอ
อืม แต่ก็ถือว่าโอเคนะ rate drop โอเคอยู่นะ
อืม
ยังไงจุนจานซื้อบ้างอะจุนจานอะ
เอ้ยเอาไปไหนแล้ววะ มานี่มานี่มาเปิดให้ดูด้วยได้อะไรเอ้ย เออมันต้องเปิด
ได้กล้อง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 
กล้องอะไรกล่องได้กล่องเหล็กเหรอ
พี่พี่ต้อง กล้องกล้องบอกกล้อง
อืม นึกว่าได้
กล้องครับพี่กล้อง
นึกว่า
ได้ยินได้ยินได้ได้กล้องได้กล้อง
อืมนึกว่าได้กล่องเหล็ก
กดอีกกดอีก
อืม โวยวายจัง
เออพี่มอสโวยวายจังวะ
เอ้า อีกสักหน่อยนี่แล้วถ้ากดกดหลายๆกล่องแล้วรับทีเดียวได้ไหม
ไม่รู้เลย
อ่ะสาม กล่อง
เนี่ยรัตนาวเครดิตเท่าไหร่
ห้าร้อย
รับกล่องสุ่ม
เก็บไปก่อน
ก็ต้องเก็บไว้ก่อนเลย
อันไหนวะเนี่ย ยืนยันรับกล่องสุ่มเนี่ยเหรอ
ได้ระเบิดไปบอม เอามาทำอะไรอะระเบิดไปบอม
บัดยูเยว
ช่องช่องแบบใส่ปืนเลยอะ
ชูบอุ้ยได้กล่องแล้วอะว้าวว้าวว้าวอ้าวได้กล่องแล้วอะโอ้
ทำไมดวงดีจังอะ เฮ้ยทำไมดวงดีจังอะ
มีสิบหก
อุ้ยอุ้ยอยากเห็นอยากเห็น แกะกล่องล่างนี้แกะกล่องล่าง
เอ็ม สิบหก
นี่กดซื้อกี่อันเนี่ย
ซื้อสามกล่อง
โอ้โห
โอ้น่าเล่นอยู่นะคา
อันนั้นอะไรปืนเหรอ
อ่าฮะปืนกระสุนโอ้มันแถมไวน์มาให้ด้วยแล้วเนี่ย
เอาไว้มาทำอะไร
ไม่รู้เหมือนกันน่ะ เก็บไว้แหละเก็บไว้กิน
มีช็อกโกแลตด้วย
อันนี้ก็สวปโอ้ ได้อยู่ได้อยู่
ปืนสำรองหนู หนูเหลือเครดิตเท่าไหร่นะ เช็คเครดิตก่อน
ของพี่น่าจะเปิดได้อีกรอบหนึ่ง
เครดิตเหลือ เหลือสามพัน กดซื้อแล้วก็รับพร้อมกันเหรอ
ใช่กดซื้อแล้วกดรับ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  โอ้เอาคาเขาไปยิงเฉย มีการวิ่งเข้าบ้านไปเอาลูกมายิงด้วยนะ มันแรงดีจริงๆใช่ไหมคะ
เฮ้ย อุ้ยได้มาสิบแปดมา
เอ้ยมัน เอ ดับเบิลยู ดำนั่นน่ะของใครอ่ะ
หนูกดของหนูไง
สามกล่องอ่ะเหรอ
อืม
อืม
พี เอส เอช
ได้กระบองเหล็กมาด้วย
กระบองเหล็กของหนู
ก็นั่นแหละได้กระบองเหล็กมาด้วยไงไหนเบนซื้อกล่องสุ่มหน่อยดิ
ไม่มีเครดิตแล้วเครดิตหมด
เมื่อกี้หนูได้อะไรมาบ้างอะ
ก็ได้มาสิบแปดแล้วก็กระบองเหล็กแล้วก็ปืนอะไรสักอย่างอ่ะใช่ไหม
วี เอส เอช
เออนั่นแหละปืน วี เอสเอช
เอดับเบิลยู เอาเอาแล้วเขาเอากระบองเหล็กหนูไปเล่นทำไมเนี่ย เพิ่งซ่อม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่แหละ ได้มาจากใครผลบอล
เหลือเท่าไหร่นะเครดิตโอ้ซื้อได้อีกต้องสองกล่องเนี่ยหรือเปล่าวะ
มันเหลือเยอะจังอะ
เดี๋ยวเช็คเครดิตก่อนนะ
กดเช็คก่อน
ช่วย
ปืนเต็มตัวเลย
ซื้อได้กล่องหนึ่ง
อาร์ พี เค ทำไมมันใหญ่จังอะ
อืมใช้ได้ใช้ได้
รอดูอยู่จะได้เลย
หาใช้กดอีกกล่องอ่ะ
อ่ะกูว่าจะกดอ่ะ
ซื้อกล่องสุ่มรับกล่องสุ่มเดี๋ยวปืนไปเก็บก่อนดีกว่ามาเป็นเอาคามาเดี๋ยวไปเก็บบ้านกันแล้วค่อยมาเปิดใหม่
ตูดนะ
โหดูเขาไปยิงเล่นเดเหลือ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยไม่เหลือกระสุนมาให้เล่นด้วยว่าแต่เขาก็ดีนะกล่องสุ่มปืนเขาเอ้ยเดี๋ยวนะถ้ามันไม่มีตัวขาตั้งมันใส่ไม่ได้นี่นี่ไงว่าแล้วเชียว
หนูสุ่มครั้งแรกได้แค่กระสุนบาเลตอะ
มันต้องโมกล้องอะเดี๋ยวนะต้องคราฟกล้องมาโมใส่ที่บ้านน่าจะไม่มีอ๋อนี่ไงมีมีพอดีเลยกระสุน
หมานอยู่หมานอยู่
ขาเก้านัด
เป็นอะ
อะไรอ่ะ อ๋อ อาร์ บี เค
ไม่เล่นนะเล่นไม่เป็น
โห ตู้เต็มแล้วอะ โอเค เก็บใส่ นี่อะไรอะ ระเบิดไปบอม
อืมได้มา
ไปบอมก็มา กระสุนอะไรเนี่ย ห้าจุดสี่ห้าคูณสามเก้า มัน <coughs> ให้กระสุน เอ เค มาด้วยเหรอ เอ เค สั้นอะ
ไม่ได้ให้หนูโยนไว้นานแล้วตัวเองไม่เก็บอะดิ
อ๋อใช่เหรอ
กระสุนละ
เอ็ม สิบหก เดี๋ยวไว้ค่อยทำ เก็บ
ดีเลยหนูอยากได้ เอ็ม พี ไฟว์ อยู่พอดีเลย
เอาเลย
ก็หนูก็บ่นกับตัวเองอยู่ว่าหนูอยากได้
เอาเลย เอาไว้ไหน ไว้แถวเนี้ย
อืม
เอ็ม พี ไฟว์ ไง เอาไปเลยอีกหนึ่งกระบอก
ดูหน้ามันเรียงกันอยู่นะเอาไปเรียงไว้ไหนอ่ะ มันอยู่ข้างบน
ก็ไปเรียงเองสิ ตื้อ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 
ไปฟาร์มเหล็กกัน
ชิ ชูบิดูว่า ได้อะไรวะ
ได้เลย
โก้กล่องมาแกะ สงสัยวันนี้ดวงดี
เออทำไมได้แต่กล่อง
ชวบ ว้า
ว้าว
ว
ทำไมเธอดวงทำไมเธอมือขึ้นจังอะ
สิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักครับผม
<laughs> มือขึ้นมาก โอ้ my god มือขึ้นฝุดๆไปเลย โคตรหนาวเรตะ
เดี๋ยวเช้าไปฟาร์มเหล็กใช่ไหม
ไปกันเลยไหมล่ะ
มันมืดอยู่อะ
ไงก็ได้
เดี๋ยวรอสว่างๆให้มันมองเห็นอะไรชัดๆก่อนดีกว่า แหมถ้าได้บาเลตนี่แหลมปี๊ดเลยนะ
ได้มาสิบแปดมาสองก็บอกโอเคแล้ว บาเล่ก็ไม่มีก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่ดีมาซ่อม
กระสุนหายไปในนัดหนึ่งวะ เป็นงี้ตลอดเลยเวลาใส่ลูก ลูกชอบหาย โอเค ขาดขาดเกินเกินนะเราเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ กล้อง
โอ้ยเหี้ยปวดตูด
เดี๋ยวเราจะลดท่าไหนไปอ่ะ
ระวังปรับระยะไม่ได้นี่หว่า ที่ที่ที่ใส่นี้ไปก่อนแล้วกัน
ชอบเวลา สระผมไม่มี
พร้อมยังครับคุณเบน
เอ้าแล้วบอกรอเช้าไง
ก็รอเช้าไง
เออแล้วถามพร้อมทำไม
เอาไปบอมไปกิน วันนี้เราก็ดวงดีมากเลย สุ่มได้แต่ของดีๆ
ได้เลยครับ
ต้อง โคตรแรม <laughs> แอดใจดีอะเนี่ย